สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราก็จะพูดกันถึงเรื่องของ frequency response นะครับ หรือว่าผลตอบสนองเชิงความถี่นะฮะ ผลตอบสนองเชิงความถี่เนี่ยก็คือ เราต้องการทดสอบระบบนะครับด้วย input แบบ sine wave นะครับ input เราจะให้เป็นสัญญาณรูปคลื่นที่มีความถี่ต่างกัน นะครับ ซึ่งตัว frequency response เนี่ยก็คือการวัดตัว steady state response ของระบบนะครับที่ความถี่ต่างกันในช่วงความถี่ความถี่หนึ่ง นะครับ ในรูปนี้เราจะเห็นได้นะครับก็คือเราให้ input เป็น u นะครับเป็น input เป็นฟังก์ชันของ sin นะครับ sin omega t ซึ่ง omega เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนความถี่ของสัญญาณเข้ามาได้นะครับ amplitude เนี่ยเราสามารถ fix ให้มันคงที่ได้นะครับ จากสัญญาณทดสอบเนี่ยนะครับ output นะครับ output y ตัวนี้เราจะเรียกว่า frequency response นะครับซึ่งในตัว frequency response analysis เนี่ยการหรือการวิเคราะห์ frequency response เนี่ยเรา มีประโยชน์มากนะครับก็คือข้อ1เนี่ยก็คือเราจะสามารถ วัดได้ง่ายนะครับในระบบจริงๆ ในระบบทางกลจริงๆนะครับเราสามารถ ทำเครื่องมือวัดนะครับวัดออกมาได้ง่ายนะครับ แล้วก็ไอตัว frequency response เนี่ยมันจะให้ข้อมูล เกี่ยวกับ transfer function ของระบบนะครับเกี่ยวกับ response ของระบบใน time domain ได้นะครับแล้วก็ ไอ้ frequency response เนี่ยยังจะให้ข้อมูลในเรื่องของเสถียรภาพของระบบได้ด้วย นะครับก็คือกล่าวง่ายๆก็คือ frequency response เนี่ยสามารถบ่งบอกcharacteristic ของระบบได้เกือบทั้งหมดนะฮะได้ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวผลตอบสนองของระบบ linear ที่ stable นะครับที่มีเสถียรภาพนะครับก็คือ pole ทั้งหมดของระบบเนี่ยจะมีค่า negative นะครับ negative real part นะครับก็คือส่วนจริงเนี่ยเป็นลบนะครับส่วนจริงของ pole เนี่ยเป็นลบ นะครับ แล้วก็ตัว steady state เนี่ยก็จะ มีค่าตามนี้นะครับก็คือถ้าเราให้สัญญาณ input เท่ากับ a sin omega t นะครับ output ก็จะเท่ากับ b sin omega t บวก phi นะครับ บวก phi ซึ่ง ตัวนี้นะครับตัว b เนี่ยก็คือ magnitude ของ output นะครับ omega t เนี่ยคือความถี่ที่ เดียวกับ input นะครับแล้วก็ phi ตัวนี้จะเป็น phase difference นะครับซึ่ง amplitude ratio นะครับ amplitude ratio ของ input ส่วน output ก็คือ b ส่วน a นะครับ b ส่วน a ตัวอย่างนะครับ สมมติผมมีระบบระบบหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นระบบ first order ก็คือ 1 ส่วน s บวก a นะครับ แล้วผมให้ input เข้าไปคือ a sin omega t นะครับ output คืออะไรนะฮะ เราก็สามารถหาได้ก็คือ input ของมันคือ a นะครับ a ใหญ่ sin omega t sin omega t ถ้าเรา take Laplace ออกมา มันจะได้ omega ส่วน s กำลัง2บวก omega กำลัง2นะครับ เราก็ทำการคูณนะครับ คูณ input กับ transfer function นะครับ เราก็จะได้ output ออกมานะครับนะเราก็ได้ output ออกมาตามนี้ก็คือ output ของมันเนี่ย นี่คือการจัดรูปนะฮะการจัดรูป output ของมันเนี่ยก็จะเท่ากับ 1 ส่วน 2j นะครับ transfer function นะครับในรูปของ frequency domain นะครับ e กำลัง j omega t ลบ 1 ส่วน 2j นะครับ g ซึ่งเป็นฟังก์ชันของลบ j omega นะครับ e กำลังลบ j omega t บวก k e กำลัง at นะครับ จากตัวนี้นะครับมันคือถ้าเราต้องการหา steady state response ของมันนะครับ เราก็แทนค่า t นะครับ take limit t เข้าใกล้ infinity นะครับพจน์สุดท้ายตัวนี้นะครับ e กำลังลบ a infinity จะเข้าสู่0นะครับ มันก็จะเหลืออยู่ 2 พจน์ก็คือพจน์ตัวนี้นะครับ a ส่วน 2j g นะครับ e กำลัง j omega t ลบ a ส่วน 2j g e กำลังลบ j omega t นะครับถ้าเราเขียนตัวนี้นะครับในรูปของ polar form นะครับในรูปของ polar form ก็คือเรามี transfer function g นะครับมี transfer function g ซึ่ง transfer function g เนี่ยจะเท่ากับขนาดของ transfer function g คูณกับ phase ของ transfer function ตัวนั้นนะครับ ก็คือ phi นะครับมุม phi และ g ลบ j omega นะครับไอตัวนี้ก็คือขนาดของ transfer function g นะครับในตำแหน่งลบ j omega นะครับ แล้วก็ e กำลังลบ j phi นะครับโอเค จากนั้นเราก็จัดรูปนะครับ ถ้าเราเขียนเชิงมุมเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาตัวนี้มาแทนนะครับ e กำลัง j omega t อะไรพวกนี้เอามาแทนนะครับ เราเขียนเชิงมุมเสร็จปุ๊บ เราก็รู้ได้ว่าไอ้พจน์นี้นะครับ พจน์นี้เนี่ยนะครับ คือพจน์ของ sin omega t บวก phi นะครับ บวก phi นะฮะ amplitude ratio ก็คือ b ส่วน a ซึ่ง b ส่วน a เนี่ยก็คือamplitude ก็คือขนาดของ transfer function นะฮะ กล่าวโดยสรุปนะครับก็คือถ้าเรามีสัญญาณ input อันนี้เป็นเส้นสีชมพูนะครับสัญญาณ input ก็คือ a sin omega t นะครับมันจะทำถ้าเราจ่ายตัวนี้จ่ายสัญญาณ input เนี่ยให้ระบบนะครับระบบจะมี output เท่ากับ a คูณกับขนาดของ transfer function นะครับ norm ของ transfer function นะครับขนาดของ transfer function คูณกับ sin omega t บวก phi นะครับก็คือเส้นสีม่วงนะครับเส้นสีม่วงตัวนี้นะครับซึ่งมันจะมี phase difference ก็คือ phi นะครับ phi ซึ่งระยะเวลานะครับระยะเวลา time lead นะครับ time lead time lag ระยะเวลาที่มันต่างกันก็คือ phi หารด้วยโอเมก้านะครับโอเคถ้าตัว phi นี่เป็น negative นะครับเป็นลบเรียกว่า phase lag นะครับถ้า phi เป็น positive นะครับเราเรียกว่า phase lead หรือ phase advance นะฮะเรามาดูตัวอย่างหนึ่งนะครับตัวอย่างนี้เขาให้หา steady state response ของระบบนะครับระบบเนี่ยก็คือมี transfer function คือ g เท่ากับ 1 ส่วน s บวก1นะครับซึ่ง input ของมันที่เราใช้ทดสอบเนี่ย input ก็คือ5 sin 2t นะครับ5 sin 2t เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า g omega นี่ครับ g j omega omega เท่ากับ2นะฮะ g j omega เท่ากับ 1 ส่วน 2j นะครับแทน s ตัวนี้นะฮะแทน s ตัวนี้ด้วย j omega นะครับก็ได้ 2j นะครับบวก1นะครับคูณด้วยตัวนี้นะครับลบ 2j บวก1คูณด้วยสังยุคของมันนะครับลบ 2j บวก1นะครับโอเคก็เท่ากับตัวนี้นะครับซึ่งเราก็เอามาเขียนเป็นเชิงมุมนะครับเอามาเขียนเป็นเชิงมุมได้คำตอบตามนี้นะครับจากนั้นนะครับ g เราเท่ากับตัวนี้นะครับเราก็ได้ว่า g เนี่ยขนาดของ g เนี่ยเท่ากับ1ส่วน root 5นะครับส่วนมุมของมันนะครับมุมของมันก็คือมุม1ส่วน root 5 1ส่วน5นะครับลบ2ส่วน 5j นะครับซึ่งเท่ากับลบ1บวก2นะครับลบ1บวก 2j นะครับซึ่งมุมตัวนี้เนี่ยก็จะได้อยู่เท่ากับลบ 1.107 เรเดียนนะครับหรือ 63.43 องศานะครับแล้วเราเอามาแทนค่านะครับเรามาแทนค่า y y เนี่ยก็เท่ากับ a ใช่ไหมครับ a คือ5นะครับคูณ g คูณขนาดของ g ก็คือ1ส่วน root 5นะครับ sin โอเมก้าก็คือ2นะครับโอเมก้าดูจากไหนโอเมก้าดูจาก input ตัวนี้นะครับ2 t ลบ 1.107 นะครับ ซึ่ง time lag เนี่ยเท่ากับ phi ส่วนโอเมก้านะครับก็เท่ากับ 0.553 วินาที นะครับ โอเค ซึ่งตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็สามารถเขียนได้ว่า yt เนี่ยเท่ากับตัวนี้นะครับ บวกกับ e กำลังลบ t นะครับ โอเค ตัวนี้ก็คือกราฟของมันนะครับ ก็คือเส้นสีชมพูเป็น input นะครับ เส้นสีม่วงเป็น output นะครับ เส้นสีม่วงเป็น output ส่วนเวลา ที่มัน lag กันนะครับ เวลาที่มัน lag กันเท่ากับ 0.5 วินาทีนะครับ 0.553 วินาที นะครับ เรามาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือการเอา frequency response นะครับใน time domain มาเขียนใน frequency domain นะครับ สมมุติว่า เราให้ input omega เท่ากับ 0.5 นะครับ เราก็ได้คำตอบตามนี้นะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับพอตระหว่างเวลานะครับ อันนี้เป็น b ส่วน a นะครับ b ส่วน a นะครับ b ส่วน a a เนี่ย input เนี่ยจะเท่ากับ1นะครับ สังเกตดูทุกอันนะครับ input จะเท่ากับ1นะครับ input จะเท่ากับ1 amplitude ของ input จะเท่ากับ1นะครับ ส่วน output เป็นสีเขียวนะครับ output เป็นสีเขียว มันก็ แปรตามความถี่นะครับ ซึ่งเราจะดูได้ว่าอันแรกเนี่ยความถี่ 0.5 เนี่ย นะครับ ratio ระหว่าง input ส่วน output เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1.26 นะครับ 1.26 ถ้าโอเมก้าเท่ากับ1นะครับ ratio มันก็อยู่ที่ 2 เพราะว่า input เป็น 1 output เป็น 2 นะครับ ก็คือ ratio มันอยู่ที่ 2 นะครับ แต่ว่าเราจะเห็นได้ว่า phase difference เนี่ยมันต่างกันประมาณ พายส่วน2นะครับลบพายส่วน2ก็คือลบ 90 องศานะครับ แล้วถ้าโอเมก้าเท่ากับ2นะครับ คุณจะเห็นได้ว่า amplitude ของ output ลดลงใช่ไหมครับไอ้ตัวนี้มันก็จะลดลง อัตราส่วนของมันก็จะเป็น 0.316 นะครับ แล้วก็ phase difference มันจะอยู่ที่ประมาณลบ 1.62 นะครับ ถ้าเรามีข้อมูล time domain แบบนี้นะครับ เราสามารถเอาไป plot ได้ก็คือ เราจะสามารถ plot จุด 3 จุดนะครับ ก็คือจุดที่โอเมก้าตัวนี้เป็นกราฟของ โอเมก้านะครับ ความถี่ส่วนด้วย ความถี่เทียบกับ amplitude ratio นะครับ b ส่วน a แล้วก็ phase shift นะครับ หรือ phase difference นะครับ มีอยู่ 2 กราฟนะ กราฟข้างบนเนี่ยเป็น amplitude ratio กราฟข้างล่างเป็น phase difference นะฮะ โอเค เรามาดูกันกราฟแรกเนี่ยก็คือ 0.5 ใช่ไหมครับ 0.5 เนี่ย แล้วก็พอตมาเลย 0.5 นะครับ ค่า amplitude ratio เท่ากับ 1.26 นะ 1.26 ก็ประมาณนี้นะครับ ค่า phase อยู่ที่ประมาณลบ18 นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ค่าต่อมาโอเมก้าเท่ากับ1นะครับ Amplitude ratio เท่ากับ2นะครับ แล้วก็ phase เนี่ยเท่ากับประมาณลบ90 องศานะครับ amplitude ที่โอเมก้าเท่ากับ2เนี่ยที่โอเมก้าเท่ากับ2นะครับก็คือกราฟสุดท้ายนี้นะครับ amplitude ratio เท่ากับ 0.36 ก็คือจะอยู่ตรงนี้นะครับ phase จะอยู่ที่ลบ162 องศา นะครับไอ้ตัวนี้คือเขาเรียกว่า frequency response นะครับ กราฟนี้ทั้งกราฟเนี่ยคือ frequency response คือการ plot amplitude และ phase นะครับ แยกกราฟกัน amplitude กราฟหนึ่ง phase กราฟหนึ่งนะครับ plot เทียบกับ omega นะครับ ความถี่ โอเมก้าคืออะไร โอเมก้าคือความถี่ที่เราแปลเข้าไปใน input นะครับ input เราให้โอเมก้าเท่าไหร่นะครับ แล้วก็วัด output ออกมาไอ้ตัวนี้กราฟนี้เป็นกราฟแสดง output นะครับ โอเค เรามาดูง่ายๆนะครับ ก็คือสมมุติว่าระบบของผมเป็น1ส่วน s กำลัง2บวก 4s บวก 20 นะครับ ผมแปลงให้มันเป็น frequency domain นะครับ ก็คือการเปลี่ยน s เป็น j omega นะฮะ ตัวนี้นะครับ s กำลัง2เนี่ยก็คือ j omega กำลัง2ก็เท่ากับลบ omega กำลัง2นะครับ j ยกกำลัง2เนี่ยเท่ากับลบ1ใช่ไหมฮะ ก็คือลบ omega กำลัง2ส่วน cs ตัวนี้ก็เป็นบวก cj omega นะฮะ โอเค แล้วคราวนี้ในการ plot กราฟเราก็แทนค่า omega เนี่ยเท่ากับ 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับสมมุติว่าตรงนี้ผม plot นะครับ plot ค่า g เนี่ยนะครับ plot ค่า g plot ค่าขนาดของ g เนี่ยเทียบกับโอเมก้าผมก็แทนค่าโอเมก้าเท่ากับ1 g ได้เท่าไหร่โอเมก้าเท่ากับ2 g ได้เท่าไหร่โอเมก้าเท่ากับ100 g ได้เท่าไหร่ แล้วก็พลอตได้กราฟนี้ออกมานะครับ ส่วนเฟสเนี่ยก็คือมุมของ g นะครับมุมของ g ผมก็แทนค่าโอเมก้าเท่ากับ0โอเมก้าเท่ากับ1โอเมก้าเท่ากับ2ไปจนถึงโอเมก้าเท่ากับ100ใช่ไหมครับผมก็ได้กราฟเฟสออกมานะครับ แต่คราวนี้เนี่ยถ้าเราพลอตในสเกลปกตินะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือช่วงที่เราสนใจเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงต้นๆใช่ไหมครับ ช่วงที่เราสนใจอยู่ในช่วงต้นๆแต่ช่วงปลายๆเราไม่ได้สนใจ แต่ว่าด้วยการพลอตที่มันเป็น linear อย่างนี้นะครับ ก็คือมันไม่ได้ดึงส่วนที่เราสนใจมาให้เห็นอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นเราก็พลอตมันใน scale logarithm นะครับ scale logarithm ก็คือเปลี่ยน frequency เปลี่ยน scale frequency เนี่ยให้เป็น scale logarithm นะครับ เปลี่ยน scale frequency ให้เป็น scale logarithm แล้วก็เปลี่ยน scale amplitude เนี่ยให้เป็น scale logarithm นะครับ หน่วยเป็น decibel นะครับ ถ้าคนคุ้นเคยหน่วยเป็น decibel เนี่ย decibel ก็คือ 20 log นะครับ log ฐาน 10 ของตัว amplitude ตัวนี้นะครับโอเคตัวนี้มุมก็เหมือนเดิมนะครับ มุมแกน y เนี่ยไม่เปลี่ยน scale นะฮะ แต่เป็นแกน x นะครับหรือ frequency เนี่ยเปลี่ยนเป็น scale logarithm นะครับ มันก็จะได้กราฟนี้ออกมา เพราะฉะนั้นมันจะขยายใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นการขยายส่วนต้นนะครับ ให้เรามองเห็นสิ่งสำคัญที่เราต้องการดูนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของการ plot นะครับ เรื่องของการ plot frequency response โดยที่เราดูจาก transfer function นะครับตะกี้เรา plot โดยการดูความถี่ใช่ไหมครับ แทนความถี่ความถี่เท่ากับ1ความถี่เท่ากับ2ความถี่เท่ากับ3 radian per sec ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ plot ออกมา แต่คราวนี้เรา ไม่ดูความถี่ละนะครับ เราจะดูเฉพาะจุดที่มันสำคัญสำคัญแล้ว ร่างนะครับ เขียน sketch ผมเรียกว่า sketch ดีกว่า sketch ความถี่ความ sketch frequency response ออกมานะครับ อันดับแรกนะครับก็คือถ้าระบบเป็น first order นะครับ ถ้าระบบเป็น first order ไอตัว amplitude ไอตัว transfer function ของระบบเนี่ย เราจะได้เท่ากับ 1 ส่วน j omega tau นะครับบวก1นะฮะไอตัวนี้ magnitude ของมันก็ให้เท่ากับ 20 log นะครับขนาดของ j omega tau บวก1นะครับ inverse นะครับกำลังลบ1นะฮะมันก็จะเท่ากับลบใช่ไหมครับ พอเรา log เนี่ยไอ ตัวยกกำลังเนี่ยก็จะเอามาคูณข้างหน้าได้ใช่ไหมครับ ก็คือลบ 20 log j omega tau บวก1นะครับ ตัว magnitude ของมันเนี่ยจะมี2 asymptote นะครับ จะมี2 asymptote ก็คือ 2 แนว 2 แนวนะครับ 2 แนวนะครับ แนวหนึ่งก็คือที่ low frequency นะครับ low frequency ก็คือ omega tau เนี่ยน้อยกว่าเท่ากับ1นะครับ หรือ omega เนี่ยน้อยกว่า1ส่วน tau นะครับ ซึ่งเราเรียกตัวนี้ว่า break frequency นะครับ ถ้าน้อยกว่านี้เนี่ยนะครับ20 log ค่านี้นะครับจะมีค่าเท่ากับ0นะครับ asymptote แรกก็คือเป็น0นะครับ มีค่าเท่ากับ0และ high frequency นะครับ จะมีอีก asymptote หนึ่งก็คือเมื่อ โอเมก้าเนี่ยมากกว่า break frequency นะครับ เมื่อโอเมก้ามากกว่า break frequency ไอ้ตัวนี้เนี่ย asymptote มันก็คือ ลบ20 log omega t omega tau นะครับ asymptote ก็คือลบ20 log omega tau นะฮะเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ สมมุติว่าผมมีระบบนะครับ มี transfer function เป็น 1 ส่วน 0.1 s บวก1นะครับ ผมแทนเป็น s เนี่ยเป็น j omega นะครับ ก็ได้ 1 ส่วน j omega 0.1 บวก1นะครับ แล้วคราวนี้ผมเปลี่ยนเป็น scale logarithm นะครับ ผมเปลี่ยนเป็นเดซิเบลก็คือ 20 log ขนาดของ j ขนาดของ g ตัวนี้นะครับ 20 ขนาดของ g ตัวนี้ก็คือ 20 log j omega 0.1 บวก1กำลัง ลบ1นะครับ โอเค จากนั้นนะครับผมก็มาดู break frequency นะครับ break frequency ก็คือ 1 ส่วน tau นะครับ1ส่วน tau ก็คือ tau ก็คือ 0.1 ใช่ไหมครับ1ส่วน tau ก็คือ1ส่วน 0.1 ก็คือ 10 radian per sec เราก็มาดูที่ 10 radian per sec ตรงนี้คือ break frequency นะครับ break frequency แล้วถ้าความถี่ก่อนหน้านี้นะครับ ความถี่ที่น้อยกว่านี้นะครับ มันจะเท่ากับ0นะครับ ความถี่ที่เท่ากับ น้อยกว่านี้เนี่ย magnitude จะเท่ากับ0นะครับ มันก็คือเส้นนี้ปึ๊บ0นะครับ ส่วน ถ้า magnitude ที่ความถี่มากกว่านี้นะครับ magnitude ที่ความถี่มากกว่านี้จะเท่ากับ 20 ลบ 20 นะครับ log tau omega นะครับลบ 20 log omega tau นะครับ ก็คือลบ 20 ลบ log 0.1 โอเมก้านะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็สามารถแยกได้เป็น 2 ตัวก็คือ 20 log 10 นะครับ กับลบ 20 log โอเมก้า นะครับ20 log 10 เนี่ยก็คือค่าคงที่ใช่ไหมครับ20 log 10ก็คือ 20 นะครับ ลบ 20 log โอเมก้าตัวนี้ก็จะ เป็นเส้นนะครับ เป็นเส้นแนวลงนะครับ เป็นเส้นลดลงเพราะมันเป็นลบใช่ไหมครับ ลบ 20 log โอเมก้านะครับ โอเมก้าก็คือค่า x ตัวนี้ ลบ 20 log โอเมก้าก็คือค่าลง นะครับ ค่าลง นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นลบ 20 per decade นะครับ ลบ 20 per decade ก็คือถ้าเราเริ่มมองจากตรงนี้ 10กำลัง 1 นะครับ 10กำลัง 1 เริ่มจากตรงนี้นะครับ ก็คือถ้าลดไป magnitude เนี่ยลดไป 20 นะครับ ก็คือ 1 ช่วง log นะครับ ก็คือ อันนี้1 decade นะครับ1 decade ก็คือ 10กำลัง 1 ถึง 10กำลัง 20 นะครับ จากตรงนี้ช่วงตรงนี้จะลดลงไปลบ 20 นะครับ ก็คือลบ 20 log โอเมก้าตัวนี้นะครับ ต่อไปถ้าเป็น real pole นะครับ ถ้าเป็น real pole ก็คือ j omega tau บวก1นะครับ ตัวนี้ phase ของมันก็คือ arc tan ลบ arc tan ของ omega tau นะครับ ซึ่ง phase เนี่ย <coughs> ตัว phase นะครับ ตัวกราฟ phase เนี่ยจะมี3 asymptote นะครับ ก็คือที่ low frequency นะครับ low frequency asymptote ก็คือที่ต่ำกว่า break frequency นะครับ จะเท่ากับ 0 นะครับ ที่ high frequency asymptote จะเท่ากับลบ 90 นะครับ ที่ break frequency เลยเนี่ยจะเท่ากับลบ 45 นะครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ อันนี้เป็นการ plot phase นะครับ plot phase ตัวอย่าง transfer function เดิม นะครับ break frequency อยู่ที่ 10 radian per sec นะครับ 10 radian per sec ก็คือตัวนี้ นะครับ <coughs> เราก็รู้ว่ามันจะมี 3 asymptote ใช่ไหมครับ asymptote แรกเนี่ยก็คือ 0 ใช่ไหมครับ asymptote ที่ 2 ก็คือ ลบ 45 นะครับ asymptote ที่ 3 ก็คือ ลบ 90 นะครับ ช่วงนี้นะครับช่วงตัดของ asymptote 1 กับ 2 เนี่ย ก็คือ ที่จุด frequency เท่ากับ1ส่วน5 tau นะครับ1ส่วน5นะครับ5เนี่ย5คือ5คูณ tau นะครับก็คือ1ส่วนทั้งหมด5คูณ tau นะครับ จุดตัดของ asymptote 2 กับ3เนี่ยจะอยู่ที่5ส่วน tau นะครับจะอยู่ที่5ส่วน tau นะครับโอเค อันนี้เป็น Bode plot ของ 2 g เท่ากับ 2s บวก1นะครับ g เท่ากับ 2s บวก1อันนี้เป็น 0 นะฮะ base frequency อยู่ที่ 0.5 นะครับ 0.5 เราก็ดู 0.5 เลย ปึ๊บ 0.5 นะครับ ตรงนี้นะครับ magnitude อันแรกจะเป็น 0 นะครับ magnitude อันที่2เนี่ยจะเป็น บวก 20 per decade นะครับบวก 20 per decade นะครับ โอเค และ ตัว phase นะครับ ตัว phase ก็คือ phase แรกนี่เป็น 0 นะครับ อันที่ 2 จะเป็น 45 อันที่ 3 จะเป็น 90 นะครับ เพราะอันนี้เป็น pole เป็น zero นะฮะ เป็น zero โอเค ตรงนี้ 0.5 นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ที่ตำแหน่งจุดตัดของ asymptote แรกกับ asymptote ที่ 2 นะครับ ก็คือ1ส่วน5 tau นะครับ1ส่วน tau เนี่ยเท่ากับ 0.5 เพราะฉะนั้น1ส่วน5 tau นะครับ ก็จะเท่ากับ 0.1 นะครับ ก็คือเอา 0.5 ไปหาร 5 นะครับ มาต่อมานะครับ asymptote ที่2นั่นก็คือ1ส่วน1ส่วน5ส่วน tau นะครับ5ส่วน tau 5ส่วน tau นี่ก็คือเอา 5 ไปคูณ นะครับ5 5 25นะครับคือ 2.5 นะครับ โอเคก็ได้กราฟออกมาเป็นเส้นสีเขียว สำหรับ การบรรยายครั้งนี้นะครับ ก็จะจบลงที่ตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดในห้องกันนะครับ เราก็พบกันในห้องเรียนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีปีใหม่อีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ